วันนี้ก็เป็นวันที่2นะคะ ทุกคนตั๊กก็จะไปขึ้นเขาไปเล่นสกีอีกนะคะ แต่งตัวเสร็จแล้วตั๊กก็เดินออกมาขึ้นแท็กซี่ที่ถนนใหญ่นะคะ ทุกคนก็ไม่ลืมถุงมือกับ power bank นะคะ วันนี้ก็แต่งตัวจัดเต็มนะคะ ทุกคนใส่หมวกใส่เสื้อแขนยาวนะคะ แล้วก็ใส่เสื้อโค้ททับนะคะ ทุกคนเพราะว่าขึ้นไปเมื่อวานหนาวมากเลยค่ะ ก็นั่งแท็กซี่ไปขึ้นกระเช้าลอยฟ้านะคะ ถ้าขึ้นกระเช้าลอยฟ้าก็ประมาณ 490 ลีลาก็ 980 บาทนะคะ ทุกคน วันนี้ก็มีแสงแดดนะคะ ทุกคน อากาศก็ประมาณ 5 องศานะคะ แล้วก็มีแดดด้วยนะคะ นั่งกระเช้าขึ้นไปประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ ทุกคนจะบอกว่าสตรอเบอรี่ราดช็อกโกแลตแบบนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ ลองเอาไปทำกินดูนะคะ ทุกคน จากนั้นตั๊กก็จะนั่งกระเช้าลอยฟ้าขึ้นไปอีกนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่จอดรถตู้นะคะ ทุกคนเขาก็จะทำความสะอาดหิมะแบบนี้เลยนะ ตั๊กก็จะนั่งรถตู้ขึ้นมาบนสุดนะคะ จากนั้นตั๊กก็จะไปกินข้าวมันจะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะคะ อยู่ด้านบนนั้นนะคะ ตั๊กก็จะสั่งเป็นเนื้ออะไรไม่รู้นะคะ ทุกคน จานหนึ่งแพงมากๆเลยนะคะ 300 ลีลาก็เป็นเงินไทย 600 บาทเลยนะคะ ทุกคน เวลาขึ้นไปด้านบนสุดเขาก็จะขึ้นไปแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน เวลาคนที่หัดเล่นสกีใหม่ๆ ก็จะน่ากลัวหน่อยนะคะ ก็จะมีคนลากขึ้นไปแบบนี้เลย จากนั้นตั๊กกินข้าวเสร็จตั๊กก็เดินไปที่ร้านสกีค่ะ ทุกคนก็เป็นร้านนี้เลยนะคะ ไปรับชุดรับรองเท้านะคะ ทุกคน 600 ลีลาก็เป็นเงินไทยประมาณ 1,200 บาทนะคะตั๊กก็มาใส่อุปกรณ์ต่างๆเลยค่ะ ทุกคน แล้วก็นั่งเคเบิลขึ้นมาพร้อมกับสกีแบบนี้เลยนะคะ เดินไม่ได้นะคะ ทุกคน เวลาจะลงจากเคเบิลก็ยืนขึ้นนะคะ แล้วเคเบิลก็จะลากเรามาแล้วก็ไถลมาเลยนะคะ เมื่อกี้ตั๊กสไลด์ไปใกล้ๆหน้าผานะคะ จะไปถ่ายรูปนะคะ ทุกคน แล้วมันไม่หยุดนะคะ ตั๊กก็เลยยอมทิ้งตัวลงนะคะ เวลาจะหยุดสกีต้องทิ้งตัวลงไปข้างๆนะคะ ทุกคน ไม่งั้นก็จะล้มแบบตั๊กนะคะ แล้วก็ขาก็จะผิดพลาดด้วยนะคะ ทุกคน เล่นสกีครั้งนี้ไม่มีคุณครูคอยประกบข้างนะคะ ทุกคน ตั๊กก็จะล้มบ่อยมากๆเลยนะคะ มันจะมีโนนสูงๆอยู่ 3 โนนนะคะ ทุกคน ตั๊กก็รับตัวเองไม่อยู่นะคะ ก็ล้ม พอมาล้มตรงนี้ค่ะ ทุกคน ตั๊กลืมว่าต้องทิ้งตัวไปข้างๆนะคะ แล้วมันเวลามันล้มมันก็จะกลิ้งลงเขานะคะ ทุกคน ขาเรามันติดกับสกีนะคะ ดีที่ขาไม่หักนะคะ ทุกคน ขาติดกับสกีแล้วเวลากลิ้งลงมันผิดรูปไปหมดเลยอะค่ะ ทุกคน ขาตั๊กเกือบหักนะคะ ก็เจ็บเข่ามาทีนึงเลยนะคะ ทุกคน นั้นก็ขึ้นมาด้านบนอีกค่ะ ทุกคนก็นั่งเคเบิลขึ้นมาอีกนะคะ อารมณ์ก็จะกลัวๆนะคะ ทุกคน เข็ดเลยนะคะ ทีนี้ตั๊กก็จะมาทำสกีนั่งบนหิมะนะคะ ทุกคนก็จะทำแบบนี้นะคะ ตั๊กก็นั่งไปได้สักพักก็มีคนกระโดดลงมาแบบนี้ค่ะ ทุกคน ตั๊กตกใจมากๆเลยนะคะ คนนี้เขาก็จะใช้ให้ตั๊กถ่ายรูปให้แล้วเขาก็ถามว่ามาจากที่ไหนนะคะ ตั๊กก็บอกว่าไทยแลนด์นะคะ ทุกคนก็พูดสวัสดีครับได้นะคะ พอเล่นสกีเสร็จตั๊กก็เอาชุดไปคืนเขานะคะ ทุกคน แล้วก็เดินเจ็บขามาแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำไม่รู้ว่าเอาไว้ดื่มหรือว่าน้ำละลายจากหิมะนะคะ ทุกคน ตั๊กก็จะเดินไปขึ้นรถตู้นะคะ ที่นี้รอรถตู้อยู่ประมาณ 30 นาทีก็ยังไม่มานะคะทุกคน ตั๊กก็เลยเดินไปนะ ตั๊กก็จะเดินไปขึ้นเคเบิลนะคะทุกคน เพื่อจะเดินทางกลับนะคะ กระเช้าลอยฟ้าค่ะทุกคน แล้วก็อาศัยถ่ายรูปไปด้วยนะคะ ไกลมากๆเลยนะคะ ทางที่ตั๊กเดินไปประมาณ 1 กิโลเลยนะคะทุกคน ทั้งเจ็บขานะคะ ภูเขาตรงนี้จะไม่ค่อยมีต้นไม้นะคะทุกคน เห็นเขาบอกว่าถ้ามันสูงต้นไม้ก็จะไม่มีนะคะ ก็จะมีคนเล่นสกีด้วยนะคะทุกคน จากนั้นตั๊กก็เดินมาถึงตรงกระเช้าลอยฟ้าแล้วนะคะทุกคน ก็จะเดินทางกลับห้องค่ะทุกคน ตอนมาไม่กลัวนะคะ แต่ตอนกลับหวาดเสียวนะคะทุกคน ตั๊กมองไปข้างหลังแล้วมันดูสูงๆนะคะ แล้วก็มีหมอกด้วยนะคะทุกคน จากนั้นตั๊กก็มองไปเห็นขวดน้ำนะคะทุกคน มันก็บีบตัวเข้าแบบนี้เลยนะคะ มันเป็นความกดดันอากาศหรือเปล่าไม่รู้นะคะ เหมือนเราก็ปวดหัว จากนั้นตั๊กก็นั่งแท็กซี่ไปที่โรงแรม 5 ดาวแห่งหนึ่งนะคะ ไปกินข้าวนะคะทุกคน ก็สั่งเป็นสเต็กมานะคะ ไปบูซา 3 วัน ตั๊กก็เพิ่งได้กินอาหารดีๆนี่แหละค่ะทุกคน พรุ่งนี้ตั๊กก็จะเดินทางกลับอิสตันบูลค่ะทุกคน กลับมาถึงห้องก็มาดูแลตัวเองแบบนี้ค่ะ